ร้านสวยมาก
Location มันคือใจกลางเมืองเลยอะ
ทอดมันกุ้งไทยแจ้งว่ายำไข่เต่ามังคุด
คือ
แกงจืดไข่นกกระสา
อร่อยปะ
อร่อย
และนี่คือสิ่งที่เราพามาดูนะครับนี่เราอยู่กันตอนแบบสิบเอ็ดโมงเที่ยง
อาหารดีมากทำไมไม่มีคนแม่
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกให้กูไปเปิดรายการตรงไหนรู้ไหมนู่น
สวัสดี hero อย่าไปฟังมันสวัสดี hero เร็ว
สวัสดีครับพี่โลแต่ประเด็นคือจะให้กูไปเดินจากนู่นสะพานมท่าเรือมสวมาให้ถึงร้านกูถามมาเพื่ออะไร
วงการบันเทิงไงคนต้องเห็นว่าเราอ่ะมีการเดินทางมาร้านอยู่ริมน้ำต้องขึ้นจากท่าเรือมาเพราะร้านนี้ตั้งอยู่ริมคลองแสนแสบ
วันเนี้ยขอโจหัวข้าวก่อนเพราะว่าที่หน้าปกจะเห็นแล้วว่ามันเรื่องอะไรเพราะว่าร้านเนี้ยมันเป็นเรื่องของ location เป็นหลักใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราเพราะว่าเราแม่งแทบจะไม่เคยกินร้านริมน้ำที่อยู่ริมคลองแสนแสบบอกใครก็งงอ่ะหน้าร้านอยู่ริมคลองแสนแสบ
แต่บอกเลยนะร้านสวยมาก
เราก็ทำเหมือนรายการโทรทัศน์มันก็จะตัดไปเป็นบรรยากาศร้าน <laughs> รายการโบราณไป
โอ้โห
เอาดูดิร้านแบบสวย
สวยมากข้างในข้างหน้าต้นไม้ต้นไม้ใหญ่มาก
ต้นไม้คือแบบนี่คือเราอยู่ใจกลางสุขุมวิทอะ
ดูข้างหน้า นี่ต้องดู
ดูต้นไม้ดิ
นี่ดูต้นนี้ ต้นนี้ตามมาตามมามานี่ก่อนตามมานี่ก่อน
ตามรถไปเลยตามรถไปเลย
มึงตามมานี่กูชอบต้นไม้ต้นนี้มากกูถึงจะได้ร้านร้านนี้มากเลยนะความจริงถ้าเกิดพี่ก็จะไม่ทำต่อให้กูทำก็ได้นะ มึงดูความยิ่งใหญ่ของมัน มึงดูเห็นไหมเป็นไง กูชอบต้นก้านปูที่มันมีกาฝากอย่างนี้พี่เห็นไหม
สรุปอันไหนหน้าร้านอ่ะ
ฝั่งนู้น
อ๋อจริงเหรอ
เออ
เราเข้าฝั่งไหนก็ได้ฝั่งไหนก็ได้เราเข้าฝั่งไหนก็ได้
ไม่ อ้าวโห อร่อยไม่อร่อยอ่ะ
อุ้ยตายอีกแล้วเต้
อร่อยอร่อยอร่อยไม่อร่อยอ่ะ
กูรู้แล้วว่าทำไม กูรู้แล้วว่าทำไมจะพามาดูตาตัวเองอีกแล้ว
คือบรรยากาศคือบรรยากาศเป็นแบบเป็นบ้านเลยโฮมี่มาก
อืม โคตรชิวอะ
และนี่คือสิ่งที่เราพามาดูนะครับ นี่เราอยู่กันตอนแบบสิบเอ็ดโมงเที่ยง
ไม่มีคน
เป็นมื้ออาหารที่แบบ
คนต้องเล่นเปีย
พามไทม์
อ้าวโน้ตโน้ตเหตุผลที่เรามาถ่ายกันนะ เพราะหนึ่งคือแบบมันอร่อยเคยมากินแล้วมันอร่อย
เหรอ
สองคือ location มันคือใจกลางเมืองเลยอยู่สุขุมวิทยี่สิบสามอยู่ติดอยู่ติด
ในหลักการคือคนขั้นดีมาก
ติดรั้วมสวนักศึกษามสวประสานมิตรนี่ก็คือแบบไม่รู้กี่พันคนอาจงอาจารย์อะไรอีกมากมายซ้ายขวาขนาบด้วยคอนโดสุขุมวิทแบบชั้นนำ
เขาขายอาหารไม่ตรงกับที่คนอยู่หรือเปล่า
เอาลองกินดูก่อนไหม อ่ะไปกินก่อน
สั่งเลยครับเมนูมาผมนั่งงี้แล้วนาติ๊กไม่ได้เดี๋ยวผมนาติ๊กนั่งนี่ไง เดี๋ยวผมแนะนำเอง คุณติ๊กครับวันนี้อยากจะรับอะไรดีครับอย่างนี้ดีไหม ได้ขอทานอะไรกับกูเพิ่งสอง
record เลย
ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายดิโอ้นี่คอนเทนต์
โอ้โห
อยู่ดีให้มันพุ่งกลับไปบอกบทเขาให้เขานั่งแล้วอยากจะแนะนำอาหารเคยมาแดกเหรอ
สวัสดีครับ ยังไม่เคยแดกครับก็ไม่ใช่อยากแดกอะไรครับวันนี้
มีอะไรแนะนำที่มีอะไรแนะนำ
ที่นี่น่าจะเป็นหมูทอดแสนสำราญนะครับเมื่อกี้ดูหน้าแรกในเมนูมาครับ
เป็นเป็นอยู่เป็น
อย่างที่สองจะเป็นไก่ทอดกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับแล้วก็จะมีแกงรันจวนนะครับบวกกับแกงมัสมั่นไก่นะครับแล้วก็แกงเขียวหวานเนื้อนะครับมันอยู่ที่คนขายของหรือเปล่าครับคุณแทน
โอ้โห สุดยอดโอ้โหนี่ร้านเจ๊งก็เป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่ได้เลย
ให้น้องเอาเมนูมาจดซิ เดี๋ยวก่อนก่อนแนะนำก่อนนี่พี่ติ๊กนะครับเจ้าของร้านนะครับ
อ้าว ติ๊กสวัสดีครับ
ติ๊กสวัสดีพนักงานครับ
นี่บอกพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
พี่ติ๊กแนะนำร้านอาหารนะ
ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เลย
ร้านนี้เป็นร้านอาหารไทยแบบไหน
เป็นอาหารไทยที่เอ่อสูตรเราทำกันมา
จากที่บ้าน
จากที่บ้านหลายสิบปี
อ่า
บางเมนูก็ไปเอามาจากหนังสือเป็นร้อยร้อยปี
อ๋อ เป็นสูตรใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เอ้ยพี่ติ๊กแล้วผมถามหน่อยพี่ติ๊กเป็นคนทำกับข้าวเองหรือเปล่าครับ
เป็นคนทำกับข้าวเอง
อ๋อ
ทุกเมนูในร้านเนี่ย
พี่ติ๊กเป็นแม่ครัวเอง
น้าเริ่มทำเองตั้งแต่ว่า
เอาพี่ก็พออย่าเอาน้าเลย
กระดาษปากอะ
เอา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 พี่พี่ติ๊กสะดวกเลยค่ะ
หกหก อีกไม่กี่วันหกสิบสามแล้วจะเรียกพี่ได้ไง
เห็นไหม
เป็นยังไงล่ะ
สาวไหม
หับก็ไปอีกสับก็ไปอีกเป็นไง
กินอาหารไทยค่ะแล้วจะสวยสด
ตายห่าแล้วค่ะ
<laughs> ตัดไปทำมีมเลยกินอะไรนะได้กินอะไร
กินอาหารไทยค่ะแล้วจะสวย
น้ำติ๊กมันมีหลายเมนูมากในนี้ที่ไม่เคยเห็นที่อื่นเลยเมนูไหนหากินยากที่สุดในกรุงเทพตอนนี้
หากินยากที่สุดหนึ่ง
ที่สุดอ่ะ
ทอดมันกุ้งไทย
ฮะไม่เหมือนทอดมันกุ้งทั่วไป
ไม่เหมือนทอดมันกุ้งทั่วไป
อ่ะทอดมันกุ้งไทยหนึ่งอ่ะแล้วอะไรอีก
แจ้งว่ายำไข่เต่ามังคุด
ไข่
แซงว่ายำไข่เต่ามังคุด
จัดไป
เนื้อคั้น
เนื้อคั้นคล้ายๆน้ำส้มคั้นไหมนะติ๊ก
ไม่ขาย
กูคนกูคนไม่ทำ
แต่ ใช้วิธี
ไปถ่ายตลก
กับข้าว
เดียว
ซะแล้ว
ใช้วิธีเดียว
แนะนำว่ามีอะไรบ้างนะเมื่อกี้
ทอดมัน
ให้จดออเดอร์เองว่ะ
เนื้อคัน
หมูทอดแสนสำราญชื่อร้าน เวลาเราไปร้านไหนนะเราลองสั่งชื่อร้านเขาก่อนเราจะได้รู้แบบกล้ามาตั้งชื่อร้านเนี่ย
หมูทอดน้ำตาล
ถ้ามันยังไม่อร่อยอ่ะแปลว่าแบบอย่างอื่นไม่อร่อยแล้ว
มีอีกเมนูหนึ่งที่คุณควรจะกินซึ่งไม่เหมือนใครเลย
อะไรจ๊ะ อะไรคะ ค่ะ
มาจากอดีต
ไม่รู้อะไรจ๊ะพี่
แต่ไม่ถึงกับอดีตชาตินะอดีต
ยังอยู่ชาตินี้อยู่
<laughs> เอาอะไรคะ
อดีตชาติแกงจืดไข่นกกระสา
โอ้โห
ฮะ
มันมีด้วยเหรอเนี่ย
แกงจืดไข่นกกระสา
แล้วเราใช้ไข่นกกระสาจริงๆเหรอ
ไม่จริง
อ๋อแฮ่
เอาเมนูใหม่ไป
อะไรคะ
ปลาหมึกต้มกะปิ
พี่พี่ทำสู้ผมไม่ได้อัน
เอาเว้ย
อันนี้พี่ทำสู้ผมไม่ได้
เอาเว้ยเจ้าของร้าน
ผมบูผมบูนี่ยับเลยนะผมก็เชฟนะ
บ้านปูไข่ดองบางนาสามสิบสอง
เออเหรอปลาหมึกต้มเหรอ
ผมก็สั่งมากินดูว่าอันนี้ว่าร้านพี่ติ๊กกับร้านผมมันยังไงวันเนี้ย
เออ
ไอ้สั่งมาน้อง
อันนี้อันนี้เป็นเกร็ดสาระแบบซีเรียสเลยนะ
ค่ะ
เวลาเราเป็นพิธีกรอ่ะ
ค่ะ
เราอย่าไปแบบบูลลี่หรือไปข่มเจ้าของร้านอื่นเขาในฐานะเจ้าของร้านอาหาร
นี่ไม่ได้บ่มพี่อะไรพี่อะไรจะสอนให้คนดู
เฮ้ย มันตีลูกค้า
ทำอย่างไรเราเป็นเจ้าของอาหารใช่ไหมอย่างน้อยเนี่ยเราอย่ามาทำตัวน้ำเต็มแก้วมือมากินข้าวมึงชิมร้านอื่นเขาทำเป็นยังไงอร่อยกว่าก็ก๊อปปี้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 ไปเด็ก มันจะยากอะไรอ้าวกูทำรสนี้ก็กินร้านพี่ติ๊กทำอร่อยกว่ากูก๊อปปี้ง่ายๆเห็นไหมคุณก็ต้องชิมของทุกคน
อ้าวเดี๋ยวพบกับเบรกที่สองของรายการ
แต่ตัวปุ๊บพบแบกอื่นเลยเหรอ
hero วันละชิ้นวันนี้ขอเสนอ
ยังไม่ครบ
เคยเห็นกันหรือเปล่าเพิ่งเห็นเมื่อวาน
เออ
นี่คือ ถุง พลาสติกที่ มีส่วนผสมของหนึ่งกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นส้มกลิ่นแอปเปิ้ล ผมจะเป็นคนแรกในวงการนักชิม ที่ชิมรสส้มแอปเปิ้ลและสตรอเบอรี่ ไม่ได้ขายของ
ไม่ทันแล้ว
ปลาหมึกต้มกะปิ
พี่ทำสู้ผมไม่ได้
เวลาเราเป็นพิธีกรอ่ะเราอย่าไปแบบบูลลี่หรือไปข่มเจ้าของร้านอื่นเขาในฐานะเจ้าของร้านอาหาร
นี่ไม่ได้บ่ม
แก้แก้ไม่ได้ ถ้าแก้แล้วไม่ตลก
อะไรคุณจะให้ตลกคุณจะโดนบูลลี่เขาอ่ะ
ก็เหมือนเพิ่งพูดว่าผมทำอร่อยกว่าแล้วมันจะมาบอกว่าแบบ อะไรเนี่ยใช่ป่ะ
พี่ใหญ่คนที่เลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะ ดูดิ คืออะไรวะไข่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็กุ้ง แล้วก็หัว อร่อย แต่ไม่รู้ว่าอะไร
อร่อยไหม
อร่อยแต่ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนี่อะไร ไข่นกกระสา
เออ
มันไม่ใช่ไข่นกกระสาจริงๆเขาเอาไข่เค็ม แล้วห่อด้วยแป้งให้ไปมันเหมือนกับไข่นกกระสา แต่นี่อร่อยกว่าพี่
อร่อยปะ
อร่อย
ผมมากินบ่อยแล้วผมพูดเดี๋ยวคนจะหาว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยงั้นวันงี้อะไรเงี้ย
กูงงมากเลยเอาเนี่ยพี่เอาช้อนมาชิมน้ำคำเดียวเลย นี่นะถ้าถ้าเขาต้มกะปิต้องรสนี้ ไม่มีกลิ่นนะพี่กินเลย นี่มุกนะอยู่หลังสุดมา
อืม
ไม่ใช่อย่างนี้ป่ะ
อืม
เห็นป่ะผมบอกมาอย่างเงี้ยกินได้ประเทศ
อร่อยมากอะ
เห็นปะล่ะ
ทั้งที่เป็นกะปิแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นกะปิที่แบบ ไม่มีกลิ่นกะปิหรือไม่รู้สึกเลยแต่มันเป็น after taste อะคือรสที่ตามมาแล้วแบบ เหมือนกับมันแบบมันเตะขึ้นปลายลิ้นปลายจมูกแบบ
เห็นปะล่ะ
เฮ้ยมันดีแบบดีแบบดีมากอะ
ใช่ ใช่ไหม
อืมดีดีอันนี้ดีมากเลยอะ
อาหารร้านเขานะ ดีมากนะ ทำไมไม่มีคนวะ
เข้าความแบบรายการเลียวมากตรงที่แบบเจ้าของเดินมาก็เดินมาเข้ากล้องเลย
รายการนั่นเลยครับรายการเราสถานนั่ง
เจ้าของร้านไม่ถามเลยเข้าได้หรือเปล่า <laughs> เออ
อ่ะแล้วทำไมเธอแล้วทำไมเธอต้องทำแบบเนี้ย
ผมผมผมกินข้าวเฉพาะในกล่องแบบ hero อย่างเดียวครับ
อ๋อกูเชื่อกูเชื่อ สมสมกับที่ได้มา อันนี้เคล็ดลับไหม
อันนี้ อันนี้
สู้เธอไม่ได้
เหมือนกัน
เขาเหมือนกันโอเค
วันนี้ก็รสเดียวกันเป๊ะเลยถ้าพี่ไปกินข้าวผมนะไอ้ต้มนี้เนี่ยรสเดียวกันเป๊ะเลย
รอ รอ
อืมแต่พี่ที่ทำอร่อยมากเมนูนี้ถือว่าเป็น the best ในเมนูที่ผมกินมาทั้งหมดวันนี้ อันดับหนึ่งผมให้ที่ ปลาหมึกต้ม
กะปิอ๋อแล้วกินอันนี้ยัง
กินแล้วอันนี้อร่อยมาก
แกงจืดไข่หน้ากระสา
เป็นอันดับสอง
เมนูแกงจืดไข่นกกระสาเนี่ยนะคะต้องบอกว่าแกงจืดอันนี้นะคะมาจากการอ่านหนังสือ
ไม่รู้ ข้าวมันกุ้งไทย
ตำราอาหารของท่านผู้หญิงกลีบมหิธร
ผมต้องมานี้เพราะว่า คือมันมี experience ในการกินข้าวนั่งกินข้าวนะพี่ติ๊กมี passion ความตั้งใจ เพราะพี่ติ๊กก็คงอยากจะให้คนที่มากินข้าวรู้สึกว่าเนี่ยกูตั้งใจทำนะ เมนูสูตรอาหารที่กูมีมาเนี่ยกูเนี่ยตั้งใจทำกูอยากจะให้รู้ว่าเออเนี่ยคือสิ่งที่กูพยายามให้มันรู้สึกว่าคนไม่มีความสุขเอาจริงๆนะอาหารดีมากทำไมไม่มีคนแม่
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่มีคน
ตบมือถึงเวลาที่หนูจะบอกแม่แล้ว
ถึงเวลาของ hero และนี่คือหน้าที่เราว่าทำไม hero ถึงต้องเที่ยวตะเวนไปตามร้านอาหาร ที่มันอร่อยแต่ไม่มีคนร้านนี้บอกได้เต็มปากเต็มคำแบบไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะอาหารนะมันอร่อยแบบไม่มีที่ติเลยอันนี้พูดความจริงๆไม่มีที่ติ
เออจริงตอนนี้ผมบอกเลยนะไม่มีเลย
ใช้คำว่าแทบจะไม่เป็นรองใครอะ
พี่นี่ก็จะบอกคิดคิดในใจว่าเฮ้ยถ้ากูใช้กระบอกเสียงนะออกสื่อออกไปแล้วแม่งจะทำให้คนแม่งเต็ม เรื่องนี้ผมบอกเลยไม่จริง เพราะพี่ติ๊กเคยทำมาแล้วว่า ออกสื่อพี่ติ๊กออกตั้งหลายรายการทำไมอยู่ดีคนเริ่ม drop ลงส่วนตัวตัวผมมุมมองผมนะพี่แทนผมว่ามันเกิดจาก แบรนด์กับชื่อ แล้วก็ที่ตั้ง ผมว่าลูกค้าหลักของพี่ติ๊กนั้นได้เป็นคนคนตลาดบน เพราะว่าตลาดบนเนี่ยพี่ติ๊กจะแม่งชื่อเนี่ยนะห้ามโกรธนะไหว้เลยนะไหว้นะแม่
เออเออโอเค
ซูมเข้าหน้าพี่โน้ตกล้องหนึ่งกล้องสองเข้าหน้านัตติ๊กเลยครับ
คือชื่ออะพี่ติ๊กใช่ไหม สุขสำราญที่คลองแสนแสบ
แสนสำราญที่แสนแสบ
เออแสนสำราญที่คลองแสนแสบเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกเลยว่าเราทำอะไร
อือหือ
ถ้าเป็นผมคิดนะในแบบเด็กๆก็ร้านเหล้าอ่ะแต่ประเด็นหลักๆคำที่มันเป็นคำ negative มันอยู่ในชื่อแบรนด์ negative หมายความว่าคิดในทางลบแสนแสบอ่ะ
ค่ะ
เอาคำว่าแสนแสบก่อนนะพี่แสนแสบเนี่ยคิดอย่างแรกนะ
ค่ะ
คนจะต้องคิดว่าสกปรก
ไม่ได้บูลลี่แสนแสบนะไม่ได้บูลลี่กทมหรือไม่ได้ว่าหน่วยงานใดๆก็ตามด้วยลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายก็ต้องยอมรับว่าอาจจะต้องสักสามสิบ
ใช่
สามสิบขึ้นไปความรู้สึกที่มันติดมาตั้งแต่เด็กก็คือ ดำเหม็น
เน่า
หน่วยงานราชการทั้งหมดเมื่อกี้ผมพูดแค่ดำเหม็น
กูไปไปรายการหันหลังให้ช่องก็ได้อะ ความเป็นจริงอ่ะร้านพี่ไม่ contrast สวยหรูอลังการ perfect ถ้าเกิดว่าพี่ location ของพี่เนี่ยแสนแสบอยู่ฝั่งนี้พี่เข้าจากซอยยี่สิบสามไม่มีใครนั่งเรือมากินร้านพี่มันต้องขับรถมาพี่เปลี่ยนใหม่ว่าพี่อยู่สุขุมวิทยี่สิบสามนะร้านพี่รับรองคนเต็มแล้วเพราะว่ามันคือกลางเมืองแล้วแม่งสุขุมวิทอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่มีราคาที่ทำมันราคามันตก
เหมือนกับเราเอาเราเอาความความรู้สึก negative แบบที่พี่โน้ตพูดอะเข้าไปใส่อยู่ท้ายชื่อแต่ผมเข้าใจนะติ๊กตอนนะติ๊กตั้งชื่อนะติ๊กรู้สึกว่า มันเป็นบ้าน ร่มรื่น ที่อยู่ริมคลองแสนแสบจริง
อืม
ใช่
ๆนะติ๊กเลยตั้งชื่อว่าแสนสำราญมาจากอะไรมาจากความแบบสำเริงสำราญใจที่เข้ามาอยู่ในบริเวณบ้านหลังนี้ซึ่งมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแต่ก็อีกเช่นกันครับพี่โน้ตบอกว่าเนี่ยฟังแล้วอาจจะเหมือนร้านเหล้าบางคนฟังอาจจะ
อืม
อืม
เหมือนที่ไปพักโรงแรมอยู่ริมแสนแสบ
ค่ะ
มันไม่มีคำใดในชื่อนะติ๊กบอกเลยครับว่าหรือมันขายอาหารด้วยซ้ำแล้วก็อย่างที่พี่โน้ตบอกแหละว่าเมื่อเราเมื่อเรามี location ที่มันเป็น prime อยู่ใจกลางสุขุมวิทอ่ะ
เอาจริงจุดแข็งของพี่เลยนะ
การเป็นสุขุมวิทอ่ะดีกว่าการเป็นแสนแสบแน่นอน
จุดแข็ง ถ้าเกิดบางคนมองอาจจะแบบเฮ้ยทำไมแค่ชื่อคำพูดมันไม่ได้มีผลแต่วันนี้ปัญหาของพี่จริงๆคือลูกค้า ไม่มา ทั้งที่พี่ที่ทำอาหารโคตรอร่อยอะ
ลองคิดชื่อมาให้หน่อยสิ
แต่สามารถสุขุมวิทเสร็จ
นติ๊กบอกว่าลองคิดชื่อมาให้หน่อยพร้อมเปลี่ยนเราคือ hero พวกคุณคือ hero คอมเมนต์กันเข้ามาเลยอยากให้ร้านนี้ชื่ออะไร
เมื่อก่อนมึงมีความคิดนะเมื่อก่อนแม่ผมสอนมานะเราทำร้านอาหารอร่อย
อาหารอร่อยอยู่ที่ไหนก็ได้
อยู่ที่ไหนก็คนก็แดก แม่ผมนะเมื่อก่อนนะไปกินข้าวร้านร้านอร่อยนะพี่ร้านต้องเน่าสกปรกก็กินกัน พอทุกวันนี้แม่ผมอะแม่งร้านแม่ง ก่อนกินก็ต้องถ่ายรูปโชว์เพื่อนอะแล้วร้านหนูกัดตีนเข้าไม่ได้แล้วนะตอนนี้เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปคราวนี้พอโลกมันเปลี่ยนไปแบบเนี้ยเราก็ถึงต้องปรับเปลี่ยนตามนั้น
ใช่
ปัญหาหลักคือตัวกลุ่มลูกค้าหลักตอนที่พี่ทำตอนนี้คือเด็กจากภาษามิตร
มีนักศึกษามีโรงเรียน
เด็กนักศึกษาจะชื่นชมร้านพี่เหมือนผมว่าร้านแม่งโคตรสวยมีต้นไม้ใหญ่และภูมิใจไม่มีต้องอายุผมนี่แบบนี้กลุ่มลูกค้าร้านพี่ต้องเป็นคนแบบผมพี่ต้องเข้าใจก่อนว่าลูกค้าเป้าของพี่คือคนอายุสามสิบถึงห้าสิบคนสามสิบมากินข้าวร้านพี่จะคิดถึงแม่พาครอบครัวมาทันทีแล้วคนสามสิบมากินข้าวผมสองคนก็ได้เงินผมสามพันถ้าแม่มาก็ห้าหมื่นสามหมื่นกูจ่ายได้มันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าเกิดพี่รู้เป้าหมายลูกค้าพี่ตัวเก้าอี้ที่นั่ง surrounding ร้านทุกอย่างต้องพร้อมให้อากงอาม่ามาเพราะว่าถ้าเกิดมันมาสองคนกูได้เงินมันสามพันกงม่ามากูได้สามหมื่นร้านผมโต๊ะกลมวงใหญ่รถเข็นอาม่าขึ้นห้องน้ำติดรถจอดรถขึ้นร้านเลยนั่นคือสิ่งที่มันจะต้องเพราะเรารู้ว่าลูกค้าเราจริงๆอ่ะ มันต้องการอะไร
อันเนี้ยที่โน้ตพูดคือหนึ่งเรื่องเรื่องของชื่อเรื่อง branding
อ่า
branding มันไม่รู้สึกถึงความแบบน่ามากินสองโน้ตพูดถึงเรื่องสภาพแวดล้อมคือบรรยากาศต่างๆนานามันไม่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายสามเมื่อกี้ที่โน้ตพูดถึงเรื่อง
ส
location ผมเสริมนะติ๊กนิดนึงตรงนี้ในมุมมองของผมนะ Location ตรงนี้ถามว่าอยู่ใจกลางเมืองไหมอยู่ใจกลางเมือง แต่หน้าร้านหันให้กับคลองแสนแสบที่ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายเพราะคนที่สัญจรโดยเรืออาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนะติ๊กสองด้านหลังเนี่ย หันหลังให้ซอยสุขุมวิทยี่สิบสามสุขุมวิทสามสิบเอ็ดสุขุมวิทสามสิบสาม แต่เป็นสุดซอยเพราะฉะนั้นสิ่งที่นาติ๊กไม่ได้อย่างหนึ่งเลยนะครับคือการสัญจรผ่านหน้าร้านนาติ๊กทุกวันนี้ location มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วมีข้อได้เปรียบจากสมัยก่อนคือมี location ทั้งสองแบบหนึ่งคือทั้งแบบที่ตั้งอยู่จริงๆกับสองที่ตั้งอยู่ในสายตาผู้บริโภควันนี้คนอยู่ที่ไหนบ้างอยู่บนถนนกับอยู่บนมือถือเราสามารถมี
อืม
location สองอันพร้อมกันได้คืออยู่ลึกๆแต่ไปอยู่บนมือถือเขาเยอะหรืออยู่ริมถนนไปเลยที่เดียวเพื่อประหยัดค่าไปอยู่ในสื่อเพราะในวันนี้สิ่งที่เราขาดคือการมองเห็น
อืม
เราสามารถอยู่ลึกแค่ไหนก็ได้ถ้าเรามีเงินอีกก้อนหรือมี media ในมือหรือมี connection พอที่จะไปอยู่อีกก้อนหนึ่งในโลกออนไลน์
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะ ยอมรับ hero ทั้งสองท่านเลย
โอ้โห
ตอบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้าใจเลยว่าเออคุณเป็น hero จริงๆ มาช่วยพี่จริงๆ ถ้างี้อาจจะสรุปสั้นๆว่าอีกหกเดือนค่ะ พบกับแสนสำราญ ในชื่อใหม่
นี่แล้วเราจะไปรีวิวให้เหมือนเดิม
location ใหม่ แล้วก็คนค่ะ
อีพีนี้ อี พี นี้มันโคตรดีเลยปกตินะเราทำ
พี่เจ้าของร้านเป็นเอง
hero คือเราถ่ายเสร็จใช่ไหมแล้วเราจะกลับไปเพื่อถาม feedback แล้วก็ไปดูการเปลี่ยนแปลงของร้านเทปนี้เจ้าของร้านเขารับปากตั้งแต่ยังไม่กลับเลยอีกหกเดือนมาชื่อใหม่
เอาไป
location ใหม่มาว่ะ อ่ะสวัสดีสวัสดี hero
วันนี้นะครับ hero ของเราครับก็มาสนับสนุนและเป็นแรงกำลังใจให้กับร้านแสนสำราญณแสนแสบครับด้วยผลิตภัณฑ์ถุงหิ้วใส แอล แอล นะครับทนเหนียวและคุ้มค่าครับสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของทางร้านได้แน่นอนครับและผลิตภัณฑ์นี้นะครับเป็นถุง freezer bag ถุงแช่แข็งอาหารอนามัยครับสามารถเก็บเนื้อสัตว์ได้ในช่อง freeze และไม่ติดน้ำแข็งครับและอีกอย่างเราสามารถเอาออกมาเพื่อละลายน้ำแข็งได้อีกด้วยครับ